โอเคนะครับ ขออนุญาตรีวิวกับชุด คอท่อนะครับ ชุบสีรุ้งทนความร้อนนะครับ ของทางร้านทองดีท่อไอเสียนะครับ วันนี้มาโชว์ของให้น้องๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้อยู่ในฟอยล์นะครับ เลยมองไม่เห็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Z900 นะครับZ900 ครับ สีสดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีทนความร้อนนะครับ รับประกันสีได้เลยนะครับ จาก การใช้งานจริงและออกทริปนะครับ พอควรนะครับ เพราะฉะนั้น สบายคุ้มกับราคา รับประกันว่าคุ้มกับราคาที่ใช้แน่ครับ 3 ปียังไม่มีอะไรนะครับ ยังใช้ได้สบายนะครับผม จะได้บอกตัวนี้ก็จะเป็น Z900 นะครับงานสวยๆ งามๆนะครับผม สีสดๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของ CB นะครับ หรือ CBR 650 นะครับปี 2018 18 กับ 17 ใช้กันได้นะครับ ใช้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปี 2018 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2016 ครับงานสวยๆนะครับ งานสวยๆ มีแค่นี้เองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถจับจองกันได้นะครับสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ตามที่อยู่ในเพจของทางร้านทองดีท่อไอเสียนะครับ หรือทองดีบิ๊กไบค์นะครับ หรือจะโทรสอบถามผมโดยตรงได้เลยนะครับ ที่ช่างวัดนะครับ เบอร์โทรก็ 081 นะครับ 2775195 นะครับรีบเสียนะครับ มีแค่ 4 ชุดแค่นั้นเองนะครับ กว่าจะได้ของแต่ละครั้งเป็นเดือนเลยครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ